สวัสดีครับตาอ้วนชวนหิวนะครับผม วันนี้มาดูร้านรถเข็นเล็กๆสร้างรายได้นะครับผมเป็นอาชีพที่สามารถ เลี้ยงตัวเองได้สบายๆเหลือๆ
เอากี่ตัวหนู
แพนเค้กหน้าสวน
ขายยังไงอะ
ขายไม้ละห้าจ้ะ
สมเด็จครับผม
เอา
อ่าดูเลยครับ
สี่ก็ได้
เป็นหน้าการ์ตูนนะครับนี่เขากำลังวาดการ์ตูนอยู่ไอ้ที่วาดนี่คืออะไรครับป้า
สี่เนาะ อ่าจะเป็นลายการ์ตูนค่ะ
มันเป็นช็อกโกแลตเหรอ
อันนี้เป็นโกโก้ค่ะ
เป็นโกโก้อ๋อนี่ไงเขากำลังวาดอยู่ อ่าก็ก็จะขายให้พวกเด็กๆนะเด็กๆจะชอบกินมากเลย ดูนะครับ ก็จะใส่หน้าเนย
เดี๋ยว เอามาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเอาลืมไป
เนยนิดนึง
แป๊บนึงนะคะ
ครับผม นี่เตาสะอาดเลยครับร้อนๆเลยครับนี่อ่าลงแป้งไปแล้ว อ่านี่ เด็กๆชอบเลยนะป้าเนาะ
ใช่ก็พอขายได้อยู่
เออเป็นรูปการ์ตูนเนี่ยเออเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม
ห้าบาทสิบบาทก็พอขายได้อยู่
แล้วก็จะใส่ให้มันลงบล็อกของเขาที่เขาวาดไว้ อ่าดูนะครับดูนะครับ ใส่ลงบล็อก อ่านี่นี่เดี๋ยวก็รอให้แป้งสุกใช่ไหม
ค่ะ
ก็เสร็จแล้วใช่ไหมเอาไม้เสียบข้างกลางเนาะ เออเออเออ เอาเอา ลองดู สักครู่สักครู่นี่เอาไม้วางไปแล้วครับคุณผู้ชม เอาไม้วางไปแล้วเดี๋ยวรอให้มันสุกกับแป้งมันก็จะ รัดไม้เป็นแบบอันนี้เป็นแบบอันนี้ตัวอย่างนี่นี่อ่า เอาละครับของเด็กๆชอบนะครับผม ของเด็กๆชอบ นึกว่ารถชนกันแล้วไม่ใช่อ๋อมีการเข็นลงพื้น นี่แพนเค้กแพนเค้กเด็กๆอ่า น่ากินน่าทาน เราจะค่อยๆแซะนะครับป้าค่อยๆแซะกลับฝั่งนะครับนี่แอ นี่โอ้โห เห็นไหมเห็นไหม แล้วเขาก็จะทาเนย ทาเนยหน่อยเพื่อไม่ให้มันติดใช่ไหม
เอาให้มันมีรสเค็มนิดนึง
ให้มีรสชาติใช่ป่ะ
ค่ะสั่งได้นะคะ
เออเออ
กลมยังเหลืออยู่นะ การ์ตูนก็ได้ค่ะแต่ว่าไส้กรอกหมดแล้ว
ให้มีรสชาติ ออกเค็มๆนิดนึงนะหอมเนยอะไรเงี้ยเนาะ
ค่ะ
อ๋อนะเห็นไหมเห็นไหม โอ้ยใจเย็นๆลูกจะรีบกินไปไหนแล้วเนี่ยกำลังทำอยู่เนี่ย เออ เห็นไหมทาละ เห็นไหมกำลังทำอยู่
สั่งได้นะคะ
แล้ว
สั่งได้เลยค่ะไม่มีคิว แต่จะมี
อันนี้คือใกล้ใกล้สุกหรือยังอ่ะ
ได้แล้วค่ะ อันนี้ก็ตัวละห้าบาทลูกถ้ามีวงกลมจะชิ้นละหนึ่งบาท
ใกล้สุกแล้วใช่ไหม เออ แพนเค้กสวนสมเด็จนะครับมีอยู่ร้านเดียวในตรงเนี้ย ของป้าหน้าสวนสมเด็จ
ได้
อ่าฮะ
ได้
อ่านี่นี่ อันนี้คือการบีบทำอะไรอ่ะ
อันนี้จะชิ้นละหนึ่งบาทค่ะ
อ๋อชิ้นละหนึ่งบาทอ๋อ
เอาวงกลมให้ยี่สิบ
เออ
ได้ค่ะ
อ๋อเออลูกค้ามาเยอะเนี่ยหลายคนแล้วเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
อันนี้ทำใหม่เลยนะลูก
เออ
ร้อนๆเลยเนาะ
นี่วาดรูปการ์ตูน
นี่รูปอะไรกระต่าย ค่ะ
ทำเป็นเล่นนะต้องมีศิลปะในการวาดด้วยนะ ถ้าวัยรุ่นมาวาดนี่คงจะอีกเรื่องอ่ะ
วัยรุ่นมันไม่รู้จะว่าเขียนบอกแกเอง
เออเนี่ยเขาก็จะใส่แก้วอย่างนี้นะครับ ถ้ามันสุก ขายดีขายดี
ของของน้องใส่นมไหมคะ
ขายดีมาก เออ น่าทาน น่าทาน
จะเป็นครีมน้ำตาล
ยอดเลย เดี๋ยวเราดูไอ้ลูกระบาดนี้นะฮะหยอดจึ๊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 ด เออ เออ
นี่นมกับช็อกโกแลตค่ะใส่เลยนะ
น่ากินว่ะ แล้วลูกระบาดนี่คือเราก็ก็กินแบบแบบเมื่อกี้นะเก็บเนยแค่นี้นะป้านะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อ
ก็จะเป็น นมเนย
อ่าฮะ เออ พี่เขาไม่ได้แย่งหรอก หนูจะอะไรนะลูก เขาไม่ได้แย่งเขารอคิว เออ ทำไมเป็นขนาดนี้อ่ะ พ่อแม่ก็สอนนะ ไม่ใช่ไม่สอนนะ มันเป็นขนาดนี้ ใจเย็นๆอ่านี่ครับลูกระบาด เออ น่ากินว่ะ อ่า อ่าอ่าเออ เออ น่ากิน น่ากิน ก็เอาเนยโปะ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  ให้มันละลาย แล้วก็ก็จะหอมมัน แล้วก็ออกเค็มๆนิดนึง อ่า อันนี้เป็นแบบการ์ตูนเสร็จแล้ว เอาละครับก็เก็บใส่ถ้วยละ เสร็จแล้ว โอ้ เอาละครับ อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้ว โอเค โอ้ เจ๋งเลย เจ๋งเลย โอเคครับ
แป๊บนึง
ขอบคุณมากครับป้าที่ให้ถ่ายนะครับ
ครับผม
โอเคครับ